เราใช้ iPhone เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเราควรจะเคลียร์แอปทิ้ง หรือว่าไม่จำเป็นต้องเคลียร์แอปทิ้งแบบไหนจะดีกว่ากันนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้มาคุยกันครับ ก็เป็นคำถามที่เพื่อนๆหลายๆคนนะฮะสงสัยกันมากพอสมควรเลยนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเราใช้ iPhone นะแล้วเราเนี่ยควรจะเคลียร์แอปทิ้งนะครับผมในแอปที่เราไม่ได้ใช้งานนะหรือว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเคลียร์แอปทิ้งดีกว่านะครับผมแบบไหนเนี่ยมันจะดีกว่ากันนะฮะแบบไหนมันจะทำให้เครื่องเราเนี่ยมันสามารถทำงานได้ลื่นมากกว่ากันนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยตี๋โดก็จะมานั่งพูดคุยกันนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลอะไรที่เราจำเป็นต้องเคลียร์แอปทิ้งนะครับผมรวมไปถึงว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราถึงไม่จำเป็นต้องเคลียร์แอปทิ้งกันเลยครับผมเดี๋ยวก่อนจะไปดูกันนะอย่าลืมกด subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจริงๆแล้วนะตี๋ ice ก็ได้ทำคลิปไปใน TikTok เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเอ๊ะคนใช้ iPhone เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องเคลียร์แอปเลยนะครับผมเพราะว่าตัว iPhone ของเราเนี่ยนะฮะมันเนี่ยสามารถหยุดการทำงานของแอปได้เองนะครับผมในแอปที่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้งานมันสักพักหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหตุผลที่ถูกต้องนะฮะแต่ว่าก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะก็มีคนเนี่ยทดลองแล้วเหมือนกันนะว่าเราเปิดแอปทิ้งไว้แบบเป็นแบบ 10-20 แอปเนี่ยมันเนี่ยทำให้เครื่องมันช้าลงนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลนี้ก็จริงเหมือนกันครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแอปที่มันเปิดทิ้งไว้นะครับผมต่อให้มันจะปิดการทำงานของตัวเองนะแต่ว่ามันก็ยังกินสเปคเครื่องอยู่แบบนิดนึงนิดนึงอยู่ดีนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะเลือกทางในการเคลียร์แอปทิ้งนั่นเองครับซึ่งเดี๋ยวมาพูดถึงข้อดีของแต่ละทางกันดีกว่านะฮะข้อดีของการที่เราเนี่ยเคลียร์แอปทิ้งกันก่อนดีกว่าครับผมซึ่งข้อดีตรงนั้นก็คือว่าเครื่อง iPhone ของเราเนี่ยเวลาที่เราใช้งานอยู่เนี่ยมันจะค่อนข้างลื่นกว่าที่เราเนี่ยเปิดแอปทิ้งไว้เป็น 10-20 แอปพอสมควรเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเห็นความต่างกันค่อนข้างชัดเจนเลยนะฮะแต่ว่าข้อเสียของเขาก็มีเหมือนกันนะครับผมในแอปที่เราเนี่ยอาจจะใช้งานบ่อยๆนะฮะอย่างเช่นสมมุติว่าเราใช้งาน Facebook บ่อยๆเนาะถ้าสมมุติว่าเราออกแอป Facebook แล้วเนี่ยแล้วเราก็ไปเคลียร์แอปทิ้งเลยเนี่ยเวลาที่เราเปิดแอปใหม่นะครับผมตรงนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างกินสเปคเครื่องหรือว่ากิน CPU เครื่องพอสมควรเลยฮะในการที่เราเนี่ยจะรันแอปขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนครับผมข้อเสียของการเคลียร์แอปทิ้งนะก็จะกลายเป็นข้อดีของการที่เราเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องเคลียร์แอปทิ้งนะครับผมก็คือว่าในการที่เราเนี่ยอาจจะเรียกใช้งานแอปใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผมเราเนี่ยจะไม่จำเป็นต้องรันแอปใหม่แล้วนะฮะทำให้ตรงนั้นเนี่ยไม่ค่อยกินสเปคเครื่องหรือว่าไม่ค่อยกิน CPU เครื่องนะครับแต่ว่าข้อเสียของการที่เราเนี่ยเปิดแอปทิ้งไว้หลายๆแอปนะครับผมนั่นก็คือว่าถ้าเราเปิดไว้เยอะแบบเยอะมากๆนะเป็น 10-20 แอปนี้เนี่ยตรงนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยช้าลงแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตี๋โดสรุปให้สั้นๆเลยนะครับผมว่าเราอ่ะไม่จำเป็นต้องเคลียร์แอปในแอปที่เราเนี่ยคิดว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็เปิดใช้งานมันอยู่หรือว่าในอีกประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวเราก็เปิดใช้งานมันอยู่ดีนะครับผมอย่างเช่นแอป Facebook หรือว่าแอปโซเชียลมีเดียต่างๆนะ IG นะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเปิดขึ้นมาใช้อยู่ดีนะตรงนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราออกแอปไปเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นต้องเคลียร์แอปตรงนั้นทิ้งนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีแอปไหนเนาะที่เราคิดว่าวันนี้เนี่ยหรือว่าในแบบเร็วๆนี้นะ เราอาจจะไม่ได้ใช้งานแอปนั้นนะครับผมตรงนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าเคลียร์ทิ้งไปเลยนะครับเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเราจะใช้งานมันอีกเมื่อไหร่เนี่ยค่อยเปิดขึ้นมาอีกทีก็ได้นะครับผมเป็นการประหยัดทรัพยากรในเครื่องไปส่วนหนึ่งด้วยนะครับซึ่งเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับผมแบบไหนจะดีกว่ากันแล้วก็เพื่อนๆใช้แบบไหนอยู่นะฮะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็เคลียร์แอปทิ้งกันเป็นประจำอยู่หรือเปล่านะครับผมลองคอมเมนต์มาบอกคนอื่นๆกันหน่อยนะฮะที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับสุดท้ายนี้เนี่ยอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกต่อๆเพื่อนๆกันด้วยนะฮะจะได้มาเลือกใช้งานการเคลียร์แอปหรือว่าไม่ต้องเคลียร์แอปกันได้แบบถูกวิธีนะครับแล้วก็ใครฟังมาถึงตอนนี้นะและยังไม่ได้กด subscribe นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กับ channel ตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ในทุกๆวันครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ